สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Preeya Tarot ในช่อง Preeya Tarot เป็นการอ่านไพ่ สายพลังงานสายจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งไม่ได้เจาะจงธาตุใดราศีใดเป็นพิเศษนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม อย่าลืม ช่องเสียงกระซิบจากจักรวาลอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องที่ให้กำลังใจให้ เยียวยานะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามทุกช่องทางนะคะ ในวันนี้นะคะไม่ได้อ่านไพ่มาหลายพันนะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ ครูครูบาอาจารย์มีสิ่งใดอยากจะ บอกอยากจะเล่าให้เราฟังบ้างนะคะก่อนอื่นนะคะมาเช็คพลังงานตัวตนนะคะ สิบใบด้วยไพ่ทาโร่ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ อ่าขอเช็คพลังงานตัวตนด้วยไพ่ทาโร่สิบใบนะคะ มาดูกันค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ The High Priestess The Emperor Temperance Nine of Wands Seven of Wands Page of Wands Page of Swords Four of Wands Four of Swords แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ พลังงานตัวตนเพื่อนๆในวันนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นมาก็ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนที่อาจจะมีทั้งขาวทั้งดำนะคะ อยู่ในคนคนเดียวนะคะ อาจจะ ทั้ง ด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างที่มีอยู่ในตัวของเพื่อนๆนะคะพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนั้น อาจจะเป็นคนที่ ฝึกจิตทำสมาธิตลอด เวลานะคะหรือไม่ตลอดเวลาก็อาจจะเป็น ทำมากกว่าปกตินะคะ อาจจะ เป็นคนที่มีเซนส์มี ญาณมีสัมผัส นะคะมีพลังงานสองด้านอยู่ในคนคนเดียวนะคะ อาจจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับพลังงาน เบื้องบนนะคะพลังงานตัวตนที่สูงกว่าได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ของคนราศีเมษนะคะอ่า เป็นพลังงานของคนที่จิตใจมั่นคงแข็งแกร่ง เป็นคนที่ อาจจะ มีความ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่อาจจะเหมือนกับ สามารถ เป็นเป็นผู้นำเป็นคนที่สามารถปกครองคนอื่นได้ค่ะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนิ่ง นะคะเป็นคนที่มีความนิ่งมีความสงบ Temperance นะคะไพ่ราศีธนูนะคะ เป็นคนที่อาจจะต้อง ปรับพลังงานนะ ปรับ balance พลังงานหรืออาจจะ มีการฟื้นฟูมีการ เกี่ยวกับพลังงานอาจจะต้องมีการ ทำพลังงานให้มันเหมือนกับ balance นะคะ ทำ ก็พลังงานในในตัวเพื่อนๆนะคะอาจจะมีพลังงาน ทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะต้อง อาจจะต้องมีการปรับตัวปรับสมดุลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานให้มากเป็นพิเศษ ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Nine of Wands นะคะไพ่ห้าอ่าไพ่ไพ่เก้าไม้ขออภัยค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายเยอะแยะความเจ็บปวด ก็เยอะนะ อาอาจจะใช้ประสบการณ์เหล่านั้น นะคะนำมาปรับปรุงแก้ไขเมื่อเกิดสถานการณ์ เกิดขึ้น บ่อยๆซ้ำๆนะคะอืม เพราะว่าเราผ่าน ประสบเรามีประสบการณ์มากมายแล้วนะคะ Seven of Wands นะคะไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เพื่อนๆอาจจะเป็นพลังงานของนักต่อสู้นะคะ อาจจะไม่รู้ว่า อุปสรรคหรือปัญหาหรือ อ ภัยนะคะมันจะเข้ามาตอนไหนแต่เพื่อนๆก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะ ฝ่าฟันเพื่อที่จะปกป้อง ตัวเองปกป้องพื้นที่ของตัวเองนะคะ Page of Wands นะคะไพ่เด็กไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็วันนี้ ดูว่า ธาตุไฟจะมามาอันดับหนึ่งนะคะธาตุไฟ ไพ่ Page of Wands นะคะเป็นไพ่ของคนที่ มีความ กระตือรือร้น มีความสุข แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นหาความรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้ลงมือทำนะ อาจจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง การทำงานของตัวเอง วันนี้ทำแบบนี้ พรุ่งนี้อาจจะมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นเป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Page of Swords เด็กดาบ นะคะไพ่เด็กถือดาบ เป็นไพ่ของคนที่ มีพลังงานของการรอคอยนะคะการรอคอยการ อยากเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาที่มัน ปล่อยปัญหานั้นมาเยอะเนิ่นนานยาวนานนะคะอาจจะอยากเคลียร์อยากอยากจะให้มันจบ นะมีการคิดมากคิดเยอะรอคอยนะที่จะตัดสินตัดตัด แก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ Four of Wands นะคะไพ่สี่ไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มันมันมันแสดงถึงความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีการเฉลิมฉลอง มีการประสบผลสำเร็จจนได้รับการเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ Four of Swords สี่ดาบ นะคะอ่าธาตุลมเมถุนตุลกุม อาจจะ เป็นพลังงานของ การได้ พักนะ การหยุดพัก การ พักฟื้นหรืออาจจะต้องกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองให้มาก นะคะ เชื่อมต่อเชื่อมโยงกับครูครูบาอาจารย์นะให้ให้มากยิ่งขึ้น Four of Pentacles นะไพ่สี่เหรียญธาตุดิน มังกรพฤษภแล้วก็กัน เป็นพลังงานของคนที่ยังกอด นะคะมีบางสิ่งบางอย่างมีพลังงาน บางอย่างที่เพื่อนๆยังกอดยังเก็บไว้นะคะพลังงานที่ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะอาจจะมีเรื่องราว บางอย่างที่เพื่อนๆยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ อ่าอันนี้คือพลังงาน ตัวตนในวันนี้นะคะทีนี้มาดูกันค่ะ แล้ว เรื่องอะไรที่ ครูบาอาจารย์นะอยากจะ บอกเรา เพราะว่าไม่ได้สื่อสาร สามสี่ วันไปปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรมถือศีลแปด ทีนี้มาดูกันค่ะว่า อืม ขอครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรให้บอกผ่านไพ่ชุดนี้นะคะ Six of Swords Page of Wands Strength Death Knight of Wands อืม Eight of Ace of Swords The Devil Nine of Swords Ace of Cups อ้าว Seven of Cups Seven of Cups นะคะ อืม วันนี้ครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอะไร ใบที่หนึ่งเริ่มที่ หกดาบนะคะ หกดาบ กำลังจะมีการ move on หรือเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน เปลี่ยนแปลงทางด้าน ที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะกำลังมีการโยกย้ายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อืม Page of Wands ไพ่เด็กไม้นะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หาความรู้นะคะ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น และก็พลังงานของ Strength นะคะ เพื่อนๆเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ ไม่ไม่ว่าจะพบปัญหาหรือ เกิดอะไรขึ้นระหว่าง การเดินทางสายจิตวิญญาณนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นมันมาได้นะคะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้ตลอดนะคะ เดทนะ มีการจบ บางสิ่งบางอย่าง จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนแล้วนะคะ อาจจะ จากเปลี่ยนจากตัวตนเก่า ตอนนี้เพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวตนใหม่ นะคะ Nine of Wands นะคะไพ่อัศวิน อัศวินถือไม้นะคะ อัศวินถือไม้นะคะ เป็น คนที่พร้อมลุยนะคะ เป็นคนที่อาจจะ ไม่หวั่น ที่จะไม่หวั่นว่าต่อ ทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงค่ะ พร้อมที่เดินหน้า พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นะคะ อ่า พร้อมที่จะผจญภัย นักรบนะคะ ไพ่แถวล่างค่ะ ไพ่หนึ่งดาบนะ อ่า ลงมือทำอะไรอยู่จะได้รับชัยชนะนะคะ เป็นสัญญาณของการได้รับชัยชนะ เป็นการ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้น นะ ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่จะ อาจจะ เหมือนกับ มีการเริ่มต้นแนวคิด มีการเริ่มต้นเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะ อ่า ต่อมาค่ะไพ่ The Devil นะ The Devil อาจจะมีบาง อย่างที่เพื่อนๆยังไม่ สามารถที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการได้นะคะ <coughs> Knight of Swords อัศวินถือดาบ พลังงานของคนที่ นะคะอ่า พร้อมที่จะเดินทาง พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะไปแล้วนะอ่า พยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นเพื่อให้ได้รับชัยชนะเกิดขึ้นนะ อืม เหมือนกับว่ามีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง มีการแบบ คือคนตัดสินใจรวดเร็วค่ะ ตัดสินใจหรือว่ามีการติดต่อสื่อสาร ที่รวดเร็วเกิดขึ้น อ่า ก็ได้นะคะ อาจจะได้รับ ข่าวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น รวดเร็วก็ได้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน มีการติดต่อสื่อสารจาก เรื่องงานก็ได้ อาจจะสมัครงานไว้แล้วเขาติดต่อมาว่าให้ไปสัมภาษณ์ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Ace of Cups หนึ่งถ้วย นะคะอ่าทั้งหนึ่งดาบหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยก็เป็นพลังงานของการเริ่มต้นความรู้สึกอะไรใหม่ๆนะอ่า อาจจะ มีการ ลงทุนลงแรงเกี่ยวกับ ความคิด นะอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะอาจจะเหมือนกับว่าเพิ่งคบใครประมาณนี้นะคะ อาอาจจะมีสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี เพิ่งเริ่มขึ้นนะคะอาจจะมีความรักครั้งใหม่ นะคะความรู้สึกดีๆให้กับคนใหม่ นะคะ ถ้าเป็นการ เกี่ยวกับการงานก็อาจจะ กำลัง มีการวางแผนลง ลงมือที่จะ ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อ่า อาจจะ ได้โอกาสพบกับ ความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะอ่ามีโอกาสพบเจอมีโอกาสพบความรู้สึกดีๆใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ Seven of Cups นะคะอ่าอาจจะเป็น ยังไม่ใช่ ของแท้ก็ได้นะคะอาจจะเป็น รับลวงล่อก็ได้นะคะอาจจะเป็นพลังงานของ อ่า คนที่ ยังจะไม่ใช่คู่แท้ก็ได้นะคะอาจจะเป็น คนที่เหมือนกับว่าจักรวาลนะกำลังจะเข้าส่งคนเข้ามาทดสอบ ก็ได้นะคะไม่ใช่คู่คู่ทางจิตวิญญาณนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าสรุปในตอนนี้ เพื่อนๆครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารบอกเล่าเราเรื่องอะไรนะคะ ในตอนนี้เพื่อนๆอาจจะ ผ่านพ้นกับ อุปสรรคปัญหาก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง การทำงานนะคะ อาอาจจะมีการเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะเหมือนกับมีการ เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนสถานะค่ะ ถ้าคนที่เป็น ลูกน้องอาจจะขยับเป็นหัวหน้างานนะคะ ประมาณนี้ ถ้าคนที่มีธุรกิจ ลงมือทำเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเหมือนกับ มันมีการพัฒนาได้ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าเพื่อนๆนั้นจะ เป็นคนเก่งอะค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะผ่านอะไรมามากมาย นะคะ สามารถที่จะเอาชนะมันมาได้ และก็เพื่อนๆเป็นคนที่ คือ นักรบอะค่ะ พร้อมสู้พร้อมลุย พร้อมจะผจญภัยนะคะ รวมไปถึงนะคะ เพื่อนๆอาจจะ ตอนนี้ เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนเกิดขึ้น อาจจะมีการจบ จบจาก พลังงานของ ความรักนะคะ มีการจบจากเนี่ยค่ะ Devil อ่ะ อ่าอ่า Devil อันนี้ อาจจะเป็น บาดแผลเก่าๆ พลังงานความรักเก่าๆ ที่เพื่อนๆยังไม่สามารถ ลืมมันได้สักทีนะคะ มันจะจบลงนะคะ พลังงานใบนี้คือ พลังงานของ คู่รัก คนที่เป็น คู่คามาค่ะ คู่กรรมค่ะ เพื่อนมันจะจบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆจะสามารถ ลืมได้ จะสามารถที่จะ ลบเขาออกจากหัวได้ค่ะ อืม เพื่อนๆจะ สามารถที่จะ มีการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ แล้วมันจะได้รับชัยชนะนะคะ สิ่งที่เพื่อนได้ลงมือทำอยู่ มันจะเกิดชัยชนะ มันจะได้ มันจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ และก็ เพื่อนๆ อาจจะ พลังงานของคนเก่ามันจะจบ มันจะได้เป็น พลังงานคนใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ อืม พลังงานของคู่ อาจจะจบคนเก่าจะมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อืม อาจจะเป็น อาจจะยังไม่ใช่ คู่คู่จริงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าอย่าเพิ่งไป ลงให้ใจไปเยอะนะคะ มันอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของเราก็ได้นะคะ ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ อันนี้คือ วันนี้ที่ครูบาอาจารย์อยากสื่อสารมานะคะ อื เดี๋ยวเรามาดูมาเปิด Oracle เพิ่มเติมนะคะว่า มันใช่สิ่งที่ ที่เราคิดหรือไม่นะคะ เกี่ยวกับคู่นะคะ ถ้าใช่ขอครูครูบาอาจารย์ ได้สื่อสารผ่านไพ่ Oracle ห้าใบนี้เพิ่มเติมนะคะ มาดูกันค่ะ ครูครูบาอาจารย์ อยากจะบอกเล่าในเรื่องคู่หรือ เรื่องการงานเมื่อกี้จะเพิ่มเติมอะไรอีกหรือไม่นะคะ ขอครูครูบาอาจารย์ได้สื่อสารผ่านไพ่ห้าใบนะคะ อ่า Regeneration แล้วก็ไพ่ To the Sea ไพ่หยิน Flexible Time to go ไพ่ Regeneration นะคะ มันคือการเกิดใหม่ การฟื้นฟูนะคะ อืม ว่าเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ ไพ่ทาโร่ คือ Death and Rebirth นะคะ อืม เพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนนะคะ อ่า อาจจะสิ่งเก่าๆนะคะ อาจจะเพื่อนๆไม่สามารถที่จะปล่อยวางมันได้นะคะ อ่า มันอาจจะกำลังถูก ถูกกำจัดออกไปประมาณนี้นะคะ To the sea นะคะ To the sea มันหมายถึงให้ปล่อยปล่อยไปตามกระแสค่ะ เหมือนกับว่าให้ให้ให้ไว้วางใจกับสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ชี้นำทาง แล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับปล่อยวางบ้าง ไว้ใจครูบาอาจารย์นะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเอ่อเคร่งนะเกินเกินไปนะไพ่หยินนะคะ เป็นพลังงานของการเปิดใจนะคะ รับโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรักหรือโอกาสทางด้านการงานนะ ความช่วยเหลือนะคะ เป็นการช่วยเหลือ flexible นะ การยืดหยุ่นการปรับตัวนะคะ เพื่อให้เพื่อที่จะเปิดพื้นที่รับพลังงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ มันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนจากพลังงานที่เราไม่สามารถปล่อยวางได้ มันจะทำให้เพื่อนๆนั้นได้พบได้เจอพลังงานใหม่ๆดีๆนะคะ อืม ไพ่บอกอะไรวันนี้ก็ กำลังจะมีโอกาส นะเพื่อนๆอาจจะ เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนอาจจะ ได้เดินหันหลังให้กับสิ่งที่มันไม่ใช่นะ เคลียร์พลังงานที่อยู่ในตัวของเพื่อนๆที่มันเป็นพลังงานด้านลบออกไปได้ ได้โอกาสใหม่เข้ามา ในด้านความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นโอกาสงานทางด้านการงานก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เพื่อนๆอาจจะต้อง เหมือนกับ ให้หาพื้นที่ค่ะ หาพื้นที่ เปิดรับพลังงานใหม่ๆดีๆเคลียร์พื้นที่เก่าเคลียร์พลังงานเก่าเพื่อที่จะ เปิดรับพลังงานใหม่ๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น อันนี้คือข้อความในวันนี้ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ทั้งสองช่องเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้อ่านไพ่นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ